ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาในซีรีส์ VS endless กันอีกแล้วนะครับนะ ซึ่งวันนี้เอานะซีรีส์ VS endless นั้นนะครับได้กลับมาอีกครั้งนะครับนะ วันนี้ครับมันอยู่กับตัวละครตัวนี้กันนะ ในซีรีส์อัปเดตนี้ครับนะ ก็คือตัวนี้นะ Astro Titan Cameraman Buff Prime 3 จากใครที่ได้ดูคลิปนี้นะครับนะ คลิปนี้นะ ก็จะได้รู้ว่าตัว Astro Titan Cameraman นั้นมันโหดสักแค่ไหนนะ ซึ่งเท่าที่ผมคิดไปคิดมานะว่าตัวละครนี้น่าสนใจนะ เราลองเอาทำในซีรีส์ของเราดีกว่าว่าเผื่อตัวนี้นะ มันจะสามารถผ่านได้เองนะ โดย EP ที่แล้วนั้นก็คือเจ้าอัมเจดรีเปอร์นะฮะก็สามารถผ่านได้เพียงแค่ 60 กว่า wave นะ ซึ่งอัปเดตแล้วนะ อัปเดตมานะครับรอบนี้นะครับ มันก็คือ นี่ครับ เปลี่ยนตัวละครใหม่เป็นตัว buff ระยะใหม่นี่ครับตัวนี้นั่นเองนะ ซึ่งผมไปแลกมานะก็คือเนี่ยนะ เจ้าเลฟสปีกเกอร์แมนนะ ซึ่งเป็นคนแนะนำมันนะครับนะว่าเลฟสปีกเกอร์แมนนะดีมากๆนะเนี่ย ซึ่งเดดาฟหลักก็จะมีมาเนี่ยครับนะ ตัว slow ตัวเงิน ตัว buff ระยะ ตัว damage หลักของเราในวันนี้ และก็ตัว ให้เงิน แล้วก็ตัวอัพบิลนั่นเองครับนะเนี่ยกูดาวเราก็จะมีประมาณนี้นะครับผมนะ ซึ่งช่วงต้นเกมน่าจะเล่นยากนิดหนึ่งนะ โอเค ต้องเอาใจช่วยกันนะโอเค ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกันนะ โอเค ไปดูคลิปกันเลยนะ let's go เข้ามาในเกมกันที่เรียบร้อยนะ โอเคฮะ ก็รอบนี้ EP ที่ 5 นะ ก็จะเป็นเจ้าไททัน Astro Titan Cameraman นะฮะ ซึ่งตัวนี้นะครับนะซึ่งผมก็ไปเจอในกระเป๋ามาเว้ย คือผมไปเจอโดยบังเอิญใช่ไหม ก็ไม่รู้ว่ามันโหดแค่ไหน พอลองไปใช้นั่นแหละ โอ้โห OP ในระดับนึงเลยนะ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันนะ ว่าตัวนี้นั้นจะไปได้ไกลสักแค่ไหนนะ ซึ่งตามที่คาดหวังผมคาดหวังไว้นะ ให้เกิน 50 wave อะเกิน 50 wave คือ wave หลังๆ ก็คือพูดตรงๆอะตามที่ EP ที่แล้วนะ ซึ่งผมเคยพูดไปแล้วนะว่าพูดตัวละครอะบางตัวเก่งใช่ไหมบางตัวมันเก่งมันเก่งจริงเว้ยแต่มันจะไม่ผ่านตรงที่ถ้าเราไปโซโล่ใช่ไหมมันจะไม่ไหวเว้ยเพราะว่า DPS มันน้อย มันจะเก่งแค่ skill นะบางตัวอย่างเช่นเจ้าตัวอาร์กิทาริเปอร์นะนี่ฮะแต่ตัวนี้เด่นเรื่อง DPS นะเรื่อง DPS มาดูกันว่า DPS มันจะสามารถตีไหวไหมนะ คือเนี่ยเรื่องนี้เขาเด่นเลยเว้ยเรื่อง DPS การโจมตีอ่ะ คือได้ยินแบบคำล่ำลือมานะโอเค ต้องมารอดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตฟาร์มตังค์แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวรอถึงช่วงที่ได้เงินมาวางเลยกันนะไปโอเคผมมีเงินในเรานะโอเคเดี๋ยววางเลยกันนะบึ้ม buff Prime 3นั่นเองนะซึ่งตัวนี้ต้องใช้ buff Prime 3นะครับซึ่งใครที่มีในคลังนะแนะนำให้เป็นรีหาเป็น buff Prime 3ไว้นะเพราะว่า buff Prime 3นี่มันดีไง buff Prime 3ก็คือตัวนี้ต้องใช้ buff Prime 3เท่านั้นนะครับนะก็คือตอนแรกนั้นผมเหมือนจะมีเป็น buff sniper ไปเจอในคลังมาไปเจอเป็น buff sniper นะซึ่งพอลองใช้ดูแล้ว buff sniper เล่นไม่ได้เลยครับผมนะ เหมือนมันปรับมาเพื่อแบบ buff Prime 3โดยเฉพาะนะสำหรับตัวนี้นะก็ ใครมีแนะนำนะเก็บไว้นะครับนะไปลงด่านลงอะไรได้นะแต่ซึ่ง ผมก็ไป test ด่านฮาโลวีนมาแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะซึ่งด่านฮาโลวีนก็ไม่ไหวนะด่านฮาโลวีนไม่ไหวจริงๆนะก็ได้ข่าวว่าด่านฮาโลวีนก็ใกล้จะออกแล้วนะเห็นบอกอัปเดตหน้าก็จะเป็นอัปเดต ไออีเวนต์ไก่อ่ะผมไม่อีเวนต์ turkey อ่ะน่าอีเวนต์ไก่งวงอะไรมานี้นะซึ่งก็น่าสนใจนะต้องรอดูต่อไปนะครับนะโอเคนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมขออนุญาตอัพวางตัววางดาร์ฟไว้ให้เสร็จนะแล้วเราก็มารอดูผลลัพธ์กันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับนะโอเคแล้วตอนนี้ก็ wave 40นะซึ่งผมเพิ่งอัพตันพอดีเลยนะโอเคมาดูกันนะครับว่าจะเป็นไงแต่ตอนที่ผมสังเกตนะเหมือนมันจะโดน nerf ไปด้วยนะแต่ DPS เป็นแสนตอนนี้เหลือประมาณ60,000เองอะ เหมือนจะโดน nerf ไปด้วยนะ นี่ก็ไม่รู้กันซึ่ง DPS 40ก็ผ่านได้แบบชิลๆเลยนะ โอเคมาดูกันว่าเป็นไง โอเคครับตอนนี้ก็ wave 50เป็นที่เรียบร้อยบอส Necromancer ก็ออกมาแล้วนะ มาดูกันครับว่าจะไหวไหมนะโอเคบอส Necro เดินมาแล้วนะ โอเคเฮ้ยถือว่าละลายเกาะได้ดีนะถึงว่ามันจะโดน nerf มาในระดับนะ เดี๋ยวผมกด skill ด้วยอะ skill มันช่วยอะไรกดเลยปึ๊บ เหมือนมันจะช่วยเพิ่ม damage ใช่ไหมอะ skill มันอะผมไม่เชื่อว่ามันนะ เฮ้ย Sonic Boom อ๋อ stun อ๋อแต่มัน stun กับบอสไม่ได้ดิ <laughs> อุ้ยแต่เลือดลดไวอยู่แต่มันทำไมมันเดินไววะเนี่ยเดี๋ยวนะ Necro มันเดินไวแปลกๆปกติมันจะเดินช้ากว่านี้ไว้ Necro อ่ะ โอเคฮะหรือว่าปกติมันไม่ได้ช่วยมันนะโอเคนะตอนนี้บอส Necro เลือดเหลือ60กว่าล้านนะเฮ้ย แปลกๆอ่ะ ทำไมบอส Necro มันเดินไวมากๆผมแซวต้องเอา slow มาเพิ่มไหมนะ เดี๋ยวนะ slow ย้ายที่หน่อย slow ย้ายที่หน่อยครับ slow ตรงนี้ slow หน่อยเฮ้ย slow ผมไม่ slow เลยคุณดูเดี๋ยว เฮ้ยผมลืมปิดแย่แล้วปิดก่อน attack faster โอเคเขาปิดอันนี้ก่อน wave ก่อนผมลงไปปิด wave เฮ้ย wave 40เฮ้ยผมจะไม่ขายนะเพราะมันใช้เงินอัพแพงในระดับนึงนะ เดี๋ยว เฮ้ยมันตีไม่ตาย มันโดน nerf คุณดู แอตโตเราโดน nerf คุณดู แย่แล้วเฮ้ยแต่ระยะจะตีถึงอยู่เพราะมันมี buff ระยะจากตัวนี้อยู่ เฮ้ยคุณดูมันโดน nerf มา เฮ้ยอันนี้ไม่รู้คือมันโดน nerf กระทันหันนะเนี่ยเดี๋ยวก่อนที่ผมจะมาอัดเนี่ย แย่แล้วอันนี้ตีถึงไหมอันนี้ตีถึง อันนี้ตีถึง โอเคฮะเดี๋ยว เรารอลุ้นตรงนี้กันว่าจะไปรอดไหมเฮ้ยทำไมผมขาดยังนี่เลยวะ slow เรา slow ตรงนี้ โอเค เหลือนิดเดียว 30 กว่าล้านเฮ้ยตรงนี้มันจะตายไหมเนี่ยเดี๋ยวคุณดู เฮ้ย slow slow ตัวนี้ไม่ทำงานอ๋ออ๋อมัน bug โอเคมัน bug เว้ย เฮ้ย ไม่จริง เดี๋ยว slow slow stun อีก โอ้โห แย่แล้ว โอ้โห มีกออีก โอ้โห Juggernaut มาอีก โอ้โห GG ฮะ GG ฮะสำหรับแอสโตเรา bye bye เฮ้ยตายเอ้ย bye bye ไหม โอเค bye bye ไม่รอดครับผมนะสำหรับ Astro Titan Cameraman นะครับนะโอ้ย ไม่รอดได้ไงวะเนี่ย โอ้ยผมเพิ่งสังเกตว่ามันโดน nerf มา เชี่ย เกมมัน nerf อุ้ยแต่ได้เพชรมา500เยอะอยู่นะ โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปกันช่วงท้าย อันนี้เดี๋ยวนะในล็อบบี้เลยนะว่าเป็นยังไงครับนะ โอเคนะครับนะข้อสรุปของคลิปนี้นั่นก็คือ Astro Titan Cameraman เราโดน nerf เว้ย เออ Astro Titan Cameraman เราโดน nerf นะ ซึ่งใครจะไปคาดคิดว่ามันจะโดน nerf เว้ย ผมก็ไม่คาดคิดเว้ย ว่ามันจะโดน nerf คือไอ้วันที่ผมถ่ายกับวันที่ผมถ่ายไอ้ก่อนหน้านั้นนะกับไอ้ถ่ายคลิปเนี้ยคือคนละวันกันเลยนะ เออ แล้วคือใครจะไปคิดครับว่าพี่แกโดน nerf เว้ย อุ้ย แอบเสียดายนะเนี่ย buff มาอย่างดีเลยนะ มันตัวแบบเป็นตัวดีนะมันแต่โดน nerf damage เหลือ60,000เว้ย DPS อะประมาณ60,000แต่ก็ถือว่าเล่นได้ไหม ถือว่าเล่นได้นะ เออ ไม่ได้แบบแย่อะไรขนาดนั้นแต่ถือว่าเล่นได้ในระดับนึงเลยนะ เออ แต่แบบว่ามันโดน nerf อะ ไอ้เหี้ยแอบเสียดายคนดู ผมแอบเสียดายมันอะมันคือมันโหดมากๆเลยเว้ย เออ มันเป็นตัวที่ดีในระดับนึงเลยนะเว้ยแต่แบบใช้เงิน up มา60,000แต่ถ้าเกิดว่าเทียบอะคือมันเทียบกับไอตัว Cinema นี่เลยนะ Prime แบบเออ Cinema เนี่ยเทียบกับตัวพวกนี้ได้เลยอะไอ Cinema อะไรพวกนี้ไงนะ นี่ก็ พูดตรงครับเสียดายที่มันโดน nerf ไปนะ เลยไปได้ถึงเพียงแค่51 wave เท่านั้นนะครับผมนะ ก็ ไว้อาลัยให้แก่ Astro Titan Cameraman เราที่โดน nerf ไปแล้วนะ ไว้อาลัยให้ประมาณ5วิเท่านะ โอเคครบ5วิแล้วนะ เออถือว่าเป็นการไว้อาลัยให้แก่การโดนปรับของ Astro Titan Cameraman นะครับนะ ก็เสียใจด้วยครับ คุณโดนปรับแล้วนะครับผมนะ ก็ใครที่จะไปเล่นนะครับนะ ก็เล่นได้อยู่นะ แต่ถ้าเกิดว่าไปเล่นในด่านยากๆก็ ไม่แนะนำนะครับนะ มันไปไม่ไหวนะ คือมันโดน nerf แล้วว่า มันโดน nerf มาคุณดู โอเค นะข้อสรุปคลิปนี้ครับนะ ก็คือมันไปได้เพียงแค่51 wave นะ แล้วตีบอส Necro ไม่ตายด้วย แต่ทำ damage ได้เยอะมากนะทำ damage ได้เยอะมากๆเลยนะ เออ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีแล้วนะ ก็คงจะมีเพียงเท่านี้แล้วนะ ก็ ไว้อาลัยให้แก่ Astro Titan Cameraman เราที่โดน nerf เองแล้วนะ ไป ทีนี้ขอจบคลิปนี้นะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ โอเคครับ ผมไปแล้ว แล้วเจอกันใหม่ครับทุกคน บ๊ายบาย